วันนี้เรา Hobby Hub เราก็อยู่กันที่ปทุมเนาะเมื่อกี้บอกไปแล้ว
เหมือนวันเนี้ยตัวเล่เอารถมาซ้อมอยู่แล้ว ก็เลย
ชวนชวนมาอ่ะ
เออถือโอกาสมาลอง feeling หน่อยว่ารถที่มันเป็นรถแข่งเลยเป็นยังไง
หลังจากลองแล้วเป็นไงพี่
เออเอาเบาๆกว่านี้ดีกว่า ปวดตูดจัดอีกเนี่ยถามในแง่ของคนที่อ่าอาจจะขับรถเป็นทั่วไปบนถนน แต่ไม่เคย drift เขาต้องเตรียมอะไรมาบ้างเวลามาเจอพี่
เขาไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย เตรียมร่างกายให้พร้อม อย่าเวียนหัวง่าย อย่าร้อน เรียกได้ว่าถ้าคุณทักษะดี เตรียมร่างกายมาพร้อมจริง ๆ ปกติแล้วผมมั่นใจ ถ้าอายุไม่เกิน สามสิบ ปกติเนี่ยวันเดียวนี่คุณเป็นแน่นอน
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ปทุมธานีสปีดเวย์
ใช่ กลับมาเหมือนเดิมกับช่อง
นะ
Found Production ของเรา
เออ อ้าว แล้ว Hobby Hub ไปไหนล่ะ
นั่นชื่อรายการ
อ๋อ
อะไรของมึงวะเนี่ย
<laughs> อ่ะวันนี้เรา
เออ
Hobby Hub เราก็อยู่กันที่ปทุมเนาะ เมื่อกี้บอกไปแล้วแต่วันนี้พิเศษคือหลังจากไปดู
ก็คือ อ่า
Alive Drift มาเป็นไง
นี่อินมันอิน
อินจัด
มันอินในหัวใจ
อยากมาซ้อมเลยทีนี้
เออ
วันนี้ถือโอกาสชวนพี่ก๊อฟมาซ้อม
ใช
มาลอ่งนั่งดูมาลองแต่พี่ก๊อฟไม่ยอมเอารถพี่ก๊อฟลงไง
เออ เสียตังค์ไง <laughs> เหมือนวันเนี้ยตัวเล่เอารถมาซ้อมอยู่แล้ว ก็เลย
ชวนชวนมาอ่ะ
เออถือโอกาสมาลอง feeling หน่อยว่ารถที่มันเป็นรถแข่งเลยเป็นยังไง
อ่า
อ่า อยากรู้ feeling ว่ารถที่แบบทำมาแล้วเต็มๆเนี่ยมันมันได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วหลังหลังจากลองแล้วเป็นไงพี่
เออเอาเบาๆกว่านี้ดีกว่า ปวดตูดจัดอีกเนี่ยไม่ไหว
เพิ่งมาเลย เค เอฟ ซี จะออกมาข้างนอกแล้วนะ
โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ ยังนั่งยังไม่ถึงหนึ่งนาทีมันบอกลุกแล้ว เดี๋ยวไปดูในฟุตเอาโหมันเอาตายเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะมี เอ่อเขามาถ่ายทำรายการเนาะ
ฮะ
ใช่เราก็ถือโอกาสมาร่วมร่วมถ่ายทำกับเขาด้วย
ก็เรียกว่าเป็นเหมือนโอกาสซ้อนแล้วกัน ครึ่งหนึ่งคือเล่ก็มาซ้อมอยู่แล้วด้วย
ใช่ ใช่
มาลองรถที่เพิ่งเซตใหม่ แล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็ดันมีรายการที่จะต้องถ่ายของสิ้นปี
ใช่อ่า
อ่า
ดี ซี
อืม ใช่ เป็นทั้งแข่ง ดี ซี แล้วก็
ในงานก็จะมีทั้งรายการ Drift แล้วก็มี Drag
แดกมี gymkhana ด้วยล่าสุดเห็นมา
แล้วก็ อ่ามี gymkhana ใช่ไหม
อ่า แล้วก็มีคือ meeting รถที่แบบว่าแต่ละขับ
อ๋อมารวมกัน
มารวมเลยแบบ จี ที อาร์ สองร้อย อ่า มี Celica มีอะไรเงี้ย อ่ะ spoil ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แต่เดี๋ยววันจริงมันจะเยอะมาก
อ่า
แต่เบื้องต้นก็คือบอกกระซิบเลยว่า โอ้โห เซเลบมาเยอะมาก
ไหนเซเซเลบอย่างพี่ก๊อฟพี่ดีอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อุ้ยคนนั้นจะมาเปล่าไม่รู้ชอบโดดงานด้วย
<laughs> เนี่ยวันนี้เหลืออยู่สองคนเลยหายไปเลยคนหนึ่ง
เออ เหมือนเหมือนอยู่ในไลน์กรุ๊ปอะแต่อยู่เป็นผีอะไม่ไม่ค่อยตอบ
แล้วก็พาพี่ก๊อฟมาเพื่อได้โปรเจกต์ใหม่อยากจะทำรถกับเขาบ้าง
เออ เออ โอ้คันเลยแต่ก็คิดว่าถ้าทำนะก็คงจะทำเป็นแบบ Cefiro ทำน้อยๆอ่าเอา step แบบ street use ด้วยแล้วก็ใช้แบบหมกๆหน่อยอย่างเงี้ยโอเคอะไรวันนี้
อืม อินไงพอดูหนังมาอินทั้ง
โอ้โหสุดสุดใจเลย
เล่นรถบังคับด้วย เล่น รถจริงเล่นเกม
เออยิ่งหนักเลยเออ
ทุกอย่างเลยทีนี้ รวมกันหมด
มันก็เหมือนกับ
เอาตังค์ที่ไหนก่อนตอนนี้เอาตังค์ที่ไหนก่อน
เติมเต็มเอ้ย เราต้องออกบางวงการเชื่อเรา
ใช่สำหรับใครที่อยากมาซ้อมหรืออยากมาดู <laughs> ได้
อ๋ออ๋อตัดงี้เลยเหรอ ตัดหยิบงี้เลยเหรอ อ๋อหักงี้เลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ตัดออก
อ๋อคือแบบ <laughs> อยู่ๆมันก็เข้าเข้าแบบจริงจังแล้วกูก็เออตะกี้ยังยังอยู่เรื่องอื่นอยู่เลยเออเอาได้ได้ได้โอเคไปต่อไปต่อโอเคไป
ก็ นี่หลังจากพูดเยอะกันไปแล้วก็ไม่รู้จะไปใช้เยอะไม่เยอะอีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยว
อ่า
พาไปดูบรรยากาศตอน
พาวิ่งเออ
ซ้อมอีกทีอ่าเดี๋ยวพาพี่ก๊อฟลองนั่งแล้วพาทั้งตากล้องด้วยน้องบอลลองนั่งดูว่าเฮ้ย
ใช่ ของ ใช่ใช่
feeling ในรถเนี่ยเป็นยังไงตอนขับประมาณไหน
ประมาณไหน เดี๋ยวเราจะจัดฟุตให้แบบว่าเห็นกันแนบๆชิดเลยทีเดียวเชียว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เออ
ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน
นะฮะ ครับผม ไซส์ไม่อำนวยเลยครับ
เป็นไงเป็นไงบ้างพี่
ดีดีไม่เคยไม่เคยลองกับรถที่แม่งเจ็ดร้อยม้าไงโอ้โหถีบจัดเดี๋ยวไปดูในฟุตเอาก็ได้ถ่ายไว้ให้แล้ว ปวดหัวเพิ่งแดกข้าวมาอีก ออกเลย
โอ้ คนมันเลย โอ้ รถดับเฉย
ทำเงียบเลย
เปิดสวิตช์ได้ไฟตกติดป่ะ
ติดป่ะ
ติดไหม ไม่ติดไม่ติด เอาเอา เอาเอาวีโก้เชือกอยู่ข้างเดี๋ยวให้เซ้งเอาเขามาลากลากแล้วก็ เอาคอมเสียบเลย
โอเค วันนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งนักแข่งในตำนาน แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังแข่งอยู่นะ
จะเรียกตำนานก็ไม่ถูกเพราะยังแข่งอยู่
พี่หนึ่ง แต่ว่าได้ข่าวว่าพี่หนึ่ง เดี๋ยวปีนี้แล้วปีหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง
ปีนี้สนามสุดท้ายก็จะหยุดแข่งอย่างเป็นทางการแน่นอน แล้วก็พอปีหน้าก็จะมาเป็นผู้จัดการทีมเต็มตัว ดูแลลูกทีมทั้งหมด
เหมือนอารมณ์ว่าปีหน้าพี่จะปั้นนักแข่งใหม่ถูกไหมจะดันนักแข่งใหม่ให้ขึ้นมาเข้าวงการ
ใช่
โดยปกติแล้วนะ ตอนนี้พี่หนึ่งมีทำอะไรบ้างพี่โดยส่วนตัว
ก็จะมีทำอู่ นะครับ
อ่า
แล้วก็จะทำ อู่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับทำรถบ้านส่วนหนึ่ง
อ่า
สร้างรถแข่งส่วนหนึ่ง แล้วก็สร้างรถที่ทำหนังส่วนหนึ่ง
อ๋อ คือสร้างรถไว้ถ่ายหนังอย่างเช่น เอฟฟงเอฟเฟกต์รถระเบิด รถคว่ำ รถอะไรพวกนี้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ทำทีม stunt มีสอน drift ด้วย คือจริงๆอะเราทำเยอะจนจนมันเกินตัวไปละ
แล้วก็ตอนนี้ก็ปั้นลูกชายปั้นเสียงขึ้นมา
ใช่
ดูเรื่องของหลายๆอย่างควบคู่กันไปด้วย
ใช่
เหมือนกับสอนเจ้าเสียงด้วย
ใช่ เสียงเองก็ทุกวันนี้ก็จะมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องทำ stunt เรื่องอู่อ่าคุมเรื่องงานในอู่อยู่
เห็นหลังๆเสียงก็เริ่มเอ่อมาสอนด้วย สอนดริฟด้วย
อ่ามาสอน drift ด้วยใช่
สอนคู่กับพี่หนึ่งเลย
ใช่ฮะ
วันนี้ก็ถือถือโอกาสมา ซ้อม พี่หนึ่งก็มาดูให้ แล้วก็มีการถ่ายโปรโมทเรื่องของงาน ดี ซี เดือนธันวา ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามไม่ว่าจะทั้งทำรถ หรือว่าอยากมีความรู้หรืออยากเรียน drift ก็ติดต่อได้ที่พี่หนึ่ง P1 หรือว่าเพจ P1 Auto Service เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ด้านล่าง ก็คือเรียกว่าทำครบวงจร
ครบวงจร
รถบ้าน service รถแข่ง
หรือใครอยากจะเป็น stunt เป็นอะไรก็เข้าไปดูในเพจได้ครับก็ในเพจก็มีเพจ P1 Stunt Team อ่า
ก็คือ สอนขับ stunt ด้วย
ใช่
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือก็ทักษะต้องมีมาก่อนหรือว่าเฮ้ยมาศูนย์เลยเราก็สอน
ศูนย์เลยก็สอนได้มันก็เหมือนกับเริ่มต้นจริงๆมันก็คือ drift นั่นแหละเราเราต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับการ
อืม
drift ซะก่อน
พื้นฐาน
พื้นฐานให้ดีซะก่อนเราถึงจะสามารถไป drift รถปกติรถธรรมดาได้
Driving School อย่างหนึ่งแหละ แต่ว่าแค่ว่ามันจะเป็นเรื่องของ
อ่า
Advanced แยกแขนง
ใช่ใช่
อ่า
อาจจะถ้ามีพื้นฐานก็อาจจะเร็วหน่อย
ใช่
เพราะว่าอย่างการ drift ในการแข่งขันกับการ drift ในการถ่ายหนังก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่
คนคนละเรื่องเลยใช่ป่ะพี่
คนละเรื่องเลย ฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดในแง่เอางี้ดีกว่า ถามในแง่ของคนที่อ่าอาจจะขับรถเป็นทั่วไปบนถนน แต่ไม่เคย drift เขาต้องเตรียมอะไรมาบ้างเวลามาเจอพี่
เขาไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเตรียมร่างกายให้พร้อมอย่าเวียนหัวง่ายอย่าร้อน
เวียนหัวง่ายถ้าคนคนมาถึงแรกๆเนี่ยเรามาซ้อมโดนัทซ้อมเลขแปดเนี่ย
อ่า อ่า
ถ้าถ้าเขาเวียนหัวง่าย <laughs> ตอนนั้นพักก่อน
อาจจะ
เดี๋ยว
ใช่
เป็นเรื่องความดงความดัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หน้ามืด
ใช่
อ่าอย่างสมมุติว่าเราเสียตังค์เรียนพี่หนึ่งเนี่ยทั้งวันแล้วสมมุติเกิดในช่วงพักเบรกเนี่ยพี่หนึ่งก็อาจจะมานั่งอธิบายนั่งสอนเฮ้ยเมื่อกี้ขับเป็นยังไงควรจะปรับแก้ตรงไหนสอนทฤษฎีควบคู่กันไปกับปฏิบัติ
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่
แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าพูดมาจนถึงตรงนี้ก็ให้พี่หนึ่งแนะนำเลยแล้วกันว่า ถ้าคอร์สสำหรับเริ่มเลย แล้วเข้ามาหาพี่หนึ่งอ่ะอ่าค่าใช้จ่ายอะไรเตรียมอะไรยังไงมาบ้างพี่
เตรียมเงินมา สองหมื่น บาท
อ่า
มาตัวดีๆ เขาเรียกว่าทำร่างกายมาดีๆ
ฟิตหน่อย
ฟิตๆเลย แล้วมาเรียนไม่ต้องเอาอะไรมา
อ่า
สอง
เอาตัวมาอย่างเดียว จ่าย สองหมื่น บาททุกอย่างจบ include ทุกอย่าง
สองหมื่นบาทคือมาแต่ตัว
มาแต่ตัว
รถยางทุกอย่าง service ทีมมีพร้อม
มีพร้อม
โอเค
มีรถให้ มีอาจารย์ให้ เติมน้ำมันให้ จ่ายค่าสนามให้ มีน้ำให้กิน
แล้วพี่หนึ่งก็จะนั่งประกบดูให้ตลอด
ใช่
หรือว่าถ้าพี่หนึ่งไม่ว่างก็อาจจะเป็นเสียงนั่งประกบ
อ่ะเราก็จะมีอาจารย์ฝึกสอนคอยประกบ เรียกได้ว่าถ้าคุณทักษะดี เตรียมร่างกายมาพร้อมจริงๆ ปกติแล้วผมมั่นใจ ถ้าอายุไม่เกิน สามสิบ ปกติเนี่ยวันเดียวนี่คุณเป็นแน่นอน
คืออย่างน้อยอ่ะ
มีทรงมี
ขับ
มี
ทรง
ขับได้แน่นอน
ทรงขับได้แน่นอน
วันแรกต้องมีทรงนะ
อย่างน้อยขับได้แน่นอน
วันแรกต้องมีทรง เพราะว่าอาจารย์แต่ละคนสอนไม่เหมือนกัน
อ่า
ทุกวันนี้อาจารย์เยอะมาก
อย่างน้อยถ้าเกิดมาก็เหมือนเราได้มาเรียนรู้ประสบการณ์เนาะจริงๆมัน
อ่ะ
drift มันใช้นอกเหนือจากการที่เอาไปแข่งก็ได้อีกตั้งเยอะนะ
ใช่
เอาไปปรับใช้ได้ได้หมดทุกอย่าง
การเข้าใจรถ
มากขึ้นอ่า
อ่ามัน มันจะมากขึ้น ทุกอย่างมันจะดีขึ้นหมดแหละ แม้ว่าคุณจะขับรถบนถนนหนทาง คุณจะขับดีขึ้น
อืม
ก็ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวเราก็ฝากติดตามแล้วก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้บรรยากาศเนี่ยจะมีอะไรอีกบ้างเราจะแอบถ่ายมาให้ดูเบื้องหลังการทำงานของวันนี้แล้วพี่หนึ่งก็จะอยู่กับเราเนี่ยไปจนจบ
อืม
ครับงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งมากแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราขึ้น
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
ใช่ โอเคครับยังไงขอบคุณพี่หนึ่งมากครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ อ่ะ
จบกันไปแล้วกับ
เป็นไง
เขาเรียกวันนี้เขาเรียกว่า
ซ้อมเขาเรียกว่า
ซ้อมที่แม่งเหมือนไม่ซ้อมอ่ะเหมือนเหมือนจะเอากันนะจริงจังอ่ะ
ซ้อมจริงจังไปหน่อย
ต้องบอกว่านี่
ซ้อมกันจนพังไปข้างหนึ่ง
เออโอ้โหไปดูฟุตที่บอลตัดได้โอ้โหไล่กันตอนจบนี่นึกว่าจะถ่ายหนังเออแต่ดีดีดีโดยรวมวันนี้ถือว่าก็รถกลับบ้านรถสวยทุกคน
นะ อ่า
จบดี
โอเค
อาจจะมีอันนี้นิดนึงที่ว่าต้องไปแก้หน่อย
อ่าต้องกลับไปกลับไปดูหน่อยว่ารถมันเป็นอะไรมีเสียงกุ๊กกักนิดหน่อย
อ่าแต่ว่าก็ถือว่าวิ่งจบลาบ้านเออ
จากกันตรงนี้ลากันตรงนี้ไป
วันนี้เต็มวันจริง
ไปพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยว ครั้งหน้ามีอะไรเดี๋ยวมาติดตามดูกันอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้ว
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ด้วยเอา
ใช่
กดกระดิ่งถ้าจะไม่พลาดคลิปต่อไป
ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวต้องแวะคันนี้ก่อนนะ นี่รถแข่งดี
เฮ้ย
วัน ญี่ปุ่น
เฮ้ยเอากูมาอีกแล้ว
<laughs> นี่
มันจะไม่เลี้ยวแล้ว
รถดี วัน ญี่ปุ่นมาถึงไทยแล้ว อืม
เฮ้ยปล่อยรถกูไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวดิ
เออคันนี้เดี๋ยวบอกเขาเปิดไฟสนามแป๊บหนึ่งนะ
แย่จริงเลยนะ
สวยดูลายเขาเรียกว่าอะไรขออีกทีพี่
อิตาชาอิตาชา
อิตาชา อันนี้คือมาจากการ์ตูนเรื่อง
ไอเอ่อ My Dress Up Darling
อืม
เออเกี่ยวกับคอสเพลย์
ก็เอ๊ะในหนังเหมือนจะมี เหมือนจะมีคันนี้
ฮะไม่มีเดี๋ยว
ไม่มี
ในหนังอะไรที่ไม่มีคันนี้ใจเย็นๆนะ
<laughs>
โอ้ยน้องเขาโตยงโตโยชุดใหญ่เนาะ
อ่า
เออ
ใช่
ประมาณนั้นแต่ก็วันนี้ก็จบไปด้วยรอยยิ้มประมาณนี้แล้วไว้
อ่า
เดี๋ยวออกไปเจอกันที่อื่นครั้งหน้าดูว่าไปไหน
พอนิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวเผื่อครั้งหน้าพี่ก๊อฟจะมาลอง
อืม
ลอง drift ดูบ้างจะเป็นไง
อ่า
เดี๋ยวรอติดตาม
เพราะวันนี้สุดท้ายก็ไม่ได้ drift เพราะว่า
อ่า
สุดท้ายก็ถ่ายพอดีก็เลยโอเคไม่เป็นไร
ใช่
save รถดีกว่า
มามา มาแป๊บๆอ่ะ
อืม
เว- เวลาชุลหุกด้วยมาปุ๊บ
หลายอย่างอะหลายปัจจัยหลายปัจจัย
หลายหลายเรื่องใช่ไหนจะเซ็ตรถไหนจะ
ยางอีก
ยาง
หลายอย่างใช
ไหนจะทีมเขาขอถ่ายแก้ไปแก้มาก็ยังไงก็รอติดตามดูวันนี้ก็
่ อืม อืม
ขอจบปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน
ใช่แล้วครับผม
อ่า ได้ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ได้เลยงั้นเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ